ถือเป็นคำขอจากอ้ายคนนี้
ได้โปรดเจ้าจงให้โอกาสให้กับอ้ายได้เข้าไปฮักษาหัวใจของเจ้าที่เจ็บช้ำ
ให้โอกาส 3 2 1สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมครูหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมา reaction เพลงตามคำขออีกแล้ว วันนี้ก็จะเป็นเพลง จากเพื่อนบ้านเราอีกเพลงหนึ่งโอ้โหแรงมากจากเพลงที่ครูหนึ่ง reaction ตอนนั้นอ่ะ คงต้องยอมก่อนนั้นอ่ะตอนนี้เป็นเพลงใหม่แล้วนะครับชื่อว่าคำขอจากอ้ายนะครับ คำขอจากอ้าย ผมว่าน่าจะ น่าฟังมากๆเลยหลังจากคุณหนึ่งเพลงก่อนนะคุณหนึ่ง reaction ไปแล้วนะของอะไรนะ T'jame นะครับ Uno นะ TJ Uno ก็คงต้องยอมโอ้คนดูเยอะนะครับสำหรับในช่องคุณหนึ่งนะคนดูเยอะแล้วก็โอ้ตอนนี้คนติดตามคนดูเนี่ย5 ล้านกว่า เพลงคงต้องยอมนะเพลงนี้ก็น่าหลักล้านเลยแล้วนะครับ ขอมาจัดให้ครับตามคำขออยู่แล้วครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะฮะคลิปทุกคลิปฝากกดติดตามทุกคลิปนะครับไม่ใช่ว่าตัวเองไม่ได้ขอเนี่ยไม่ได้ดูไม่ดูไม่ได้นะบางคนขอก็ขอให้กดไลค์ด้วยนะครับไม่ดูก็ขอให้กดไลค์หน่อยนะยอดไลค์น้อยนะแต่คนขอเพลงเยอะ <laughs> นะครับโอเคไม่เสียเวลาเราไปฟังเพลงนี้กันนะครับ คำขอจากอ้าย คำขอจากอ้ายน่าจะเป็นคำขอจากความรักแน่นอน นะแต่ไม่ดูมาดูพร้อมกันครับเพลงนี้ครับ featuring กับใครเนี่ย GX2 พร้อมเราไปฟังเพลงนี้ครับคำขอจากอ้ายนะครับจากเพื่อนบ้านเรานะครับพร้อมไปฟังกันครับไป นี่
Yeah.
ชอบช่องทีเจเสียงดี
เจ้าก็ฮู้ว่าเขาบ่จริงจังว่าเขาบ่จริงใจแต่เจ้ายังฮักมัน เจ้าก็ฮู้ว่าเขาแค่บอกลาเขาเฮ็ดให้มีน้ำตาทุกวัน เอ้ยอ้ายขอดูแลหัวใจที่มันเจ็บซ้ำกว่าไผอ้ายขอเป็นคน take care และก็ดูแลแทนมัน จะได้บ่ถือเป็นคำขอจากอ้ายคนนี้
ได้โปรดเจ้าจงให้โอกาสให้กับอ้ายได้เข้าไปฮักษาหัวใจของเจ้าที่เจ็บช้ำได้โปรดเจ้าจงให้โอกาสให้กับอ้ายได้เข้าไปฮัก
ให้โอกาส ไม่ให้เจ็บช้ำอะ
ษาหัวใจของเจ้าที่เจ็บช้ำ ถ้าเขาบ่ฮับสายก็ให้เจ้านั้นโทรมา
อ๋อ
อ้ายอาจเป็นคนขี้อายแต่พร้อมลมนำทุกเวลา ถ้าเขาบ่สนใจ
อายขนาดอายเป็นคนขี้อายนะ
หรือเขานั้นสายสา ก็อยากให้เจ้านั้นลองแนมมาทางนี้
นี่หันมาทางนี้มาทางนี้
จะให้เจ้ามาฮักกับอ้ายคนนี้บ่อยากให้ไปคบกับมันคนนั้นถึงว่าหน้าตาไอ้มันอาจบ่ดีแต่มันจะบ่ให้เจ้าเจ็บซ้ำมันเฮ็ดให้เจ็บซ้ำอุลามันเฮ็ดให้เจ้ามีน้ำตาถ้าเจ้าเหงาก็พร้อมจะล้มมือใดต้องการก็ให้เจ้าขอมาไอ้ที่นั่งฟัง
โอ้โห อายหน้าตาไม่ดีจะไม่ให้เจ็บช้ำนะ ใส่แว่นตาเท่แล้วเนี่ย
หน้าตาบ่ดีแต่บ่ใจดำอยากให้เจ้าเบิ่งอยู่ที่ก็กัดช้ำแต่อยากฟังเพลงแรปหรือว่าหมอลำตัวมันคนนั้นมีแต่ไปไปแล้วก็บ่เคยที่จะใส่ใจและเจ้าก็ฮู้มันบ่จริงจังเจ้าเองก็ฮู้ดีแก่ใจ
ขอแค่ไปไม่ใส่ใจอย่างเรา
เจ้าก็ฮู้ว่าเขาบ่จริงจังว่าเขาบ่จริงใจแต่เจ้ายังฮักมัน
จริงนะ รู้ว่าเขาไม่จริงจังแต่เธอยังไปเขาอยู่อะ
เจ้าก็ฮู้ว่าเขาแค่บอกลาเขาเฮ็ดให้มีน้ำตาทุกวั
เราจริงจังขนาดไหนเราไม่มาหาเราอะ เนาะ ผู้หญิงก็แปลกกันนะ
น อ้ายขอดูแลหัวใจที่มันเจ็บซ้ำกว่าไผอ้ายขอเป็นคน take care แล้วก็ดูแลแทนมัน
เสียงดีทั้งคู่เลยนะเนี่ย
จะได้บ่ถือเป็นคำขอจากอ้ายตอนนี้
ได้โปรดเจ้าจงให้โอกาสให้กับอ้ายได้เข้าไปฮักษาหัวใจของเจ้าที่เจ็บช้ำได้โปรดเจ้าจง
คือเปิดโอกาสให้ผมเข้าไปอ่ะให้พี่เข้าไปอ่ะ
ให้โอกาสให้กับอ้ายได้เข้าไปฮักษาหัวใจของเจ้าที่เจ็บช้ำถ้าเขาบ่ฮับสายก็ให้เจ้านั้นโทรมา
รับรองดูแลดีกว่า ผู้ชายคนนั้นๆ
อ้ายอาจเป็นคนขี้อายแต่พร้อมลมนำทุกเวลา ถ้าเขาบ่สนใจ หรือเขานั้นสายสา ก็อยากให้เจ้านั้นลองแนมมาทางนี้ ได้โปรดเจ้าจงให้โอกาสให้กับอ้ายได้เข้าไปฮักษาหัวใจของเจ้าที่เจ็บช้ำได้โปรดเจ้าจงให้โอกาสให้กับอ้ายได้เข้าไปฮักษาหัวใจของเจ้าที่เจ็บช้ำถ้าเขาบ่ฮับสายก็ให้เจ้านั้นโทรมา อ้ายอาจเป็นคนขี้อายแต่พร้อมลมนำทุกเวลา
สนุกดีสนุกดี
ถ้าเขาบ่สนใจ
วันนี้รื่นเริงมากเลย ไอ้เพลงนี้อยากเต้นมาก
หรือเขานั้นสายสา ก็อยากให้เจ้านั้นลองแนมมาทางนี้
ชอบเพลงนี้นะชอบมากเลย โอ้ เอ้ยเย้ เนี่ย ขนาดไม่เคยร้องนะเนี่ย ชอบทีเจเนี่ยชอบร้องแบบ มีคำแบบ มันลากความเสน่ห์ของ ศิลปินคนนี้มา โอ้โหสุดยอดมากเลย เยี่ยมมากๆเยี่ยมมากๆครับ เพลงเพื่อนบ้านเราเนี่ยช่างดีดี เพราะก็เพราะคนดูก็เยอะ คนนี้ยิ่งทีเจเนี่ย คนติดตามเยอะมากแล้วก็คนดูเยอะมากคลิปแต่ละคลิปนี่ไม่ต่ำกว่า1 ล้านนะครับตอนนี้ 200,000 กว่าจะ 300,000 แล้วนะครับเพิ่งลงเมื่อวานนี้เอง นะครับ เมื่อวัน2 วันดิวันนี้วันที่17แล้วนะครับ ก็ที่คนหนึ่งอัดนะที่หนึ่งอัดนะครับ ก็เป็นเพลงที่ บ่งบอกถึงว่าผู้หญิงคนหนึ่งเนาะผู้หญิงคนหนึ่งที่รักใครสักคนหนึ่ง คือเขาไม่มองเราเลย คืออาจจะมองเราเป็นแค่ตัวสำรองหรือเปล่า คือผู้ชายคนนั้น อาจจะดูหล่อดูเท่ดูรวยช่างแต่เขาเนี่ย เขาแค่คบกับเธอแต่เขาไม่ใส่ใจเธอสักอย่างเลย และเธอก็รู้ทั้งรู้แต่เธอก็ไป เนี่ยแต่ถ้า อย่างผู้ชายคนเนี้ยแต่เพลงมา คือคำขอจากอ้ายอ่ะ ถ้าเธอเปิดโอกาสให้เราอ่ะให้พี่อ่ะ พี่จะดูแลทุกสิ่งทุกอย่างดีกว่า ผู้ชายคนนั้นด้วยซ้ำ นะครับ นี่แหละเพลงนี้ เข้าถึงหัวอกผู้ชายที่โดนผู้หญิงมองข้ามหรือเห็นเป็นตัวที่สำรองที่2 3 4อย่างเงี้ย นะครับ คืออย่างว่านะผู้หญิงนะสมัยนี้ก็เลือกไปกับคนที่หน้าตาหล่อ หรือไม่งั้นก็รวย หรืออะไรที่มีพร้อมแต่เราเนี่ย ไม่หล่อ หรือไม่รวยอีกยิ่ง ไม่ได้ความไม่ให้ความสำคัญ นี่แหละคือทุกวันเนี่ย ผู้หญิงก็ เลือกแบบนี้นะแต่อาจจะไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนแต่ส่วนมากผู้หญิงเนี่ยแต่เราจะว่าผู้หญิงไม่ได้นะ ว่าผู้หญิงไม่ได้เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยมันก็เลือกสิ่งที่ดีของตัวเอง นะครับเราเป็นผู้ชายเราต้องสร้าง อนาคตให้ผู้หญิงโดยการที่มีอาชีพที่ ดูแลเขาได้ไม่ใช่ว่าดูแต่ว่าดูแลทุกอย่างแต่ไม่มีอะไรดูแลคำว่าดูแลมันต้องดูแลทุกอย่างเลย นะทุกอย่างและพาให้เธอแบบ ไม่ลำบากอย่างเงี้ยนะครับแต่บางคนมีความรักอย่างเดียวมันก็ไม่ได้นะ สมัยเนี้ยนะครับแต่ถ้าเรามีความรักแล้วก็มีความสู้มีความตั้งใจแล้วก็จะพาเธอเนี่ย ไปในทางที่ดีและเธอไม่ลำบากแน่นอน ผมว่าผู้ชาย ก็ต้องมีโอกาสอยู่แล้ว นะครับแต่ผมเป็นกำลังใจให้กับผู้ชายหลายคนนะ ที่อยาก มีแฟนแล้วก็ โดนแบบเนี้ย มองข้ามไปนะครับ จริงๆคำขอของเราคำขออย่างเพลงเนี้ยอยากให้เธอมองกับฉันและเปิดโอกาสให้ฉันบ้าง ซึ่งคุณหนึ่งเมื่อก่อน เป็นเหมือนเพลงนี้เลย นะครับผมขวาหาความรักอยากต้องการความรัก มาแม้ทั้งที่เธอคุยอีกคนหนึ่งอยู่ คืออาจจะไม่เป็นแฟนจริงๆแต่คุยกันคุยกับผมได้คนหนึ่งด้วยแล้วก็ คุยกับอีกคนหนึ่งด้วยแต่เขาก็เลือกเทไปทางนี้เราก็รอคอยที่วันที่เธอจะ หันกลับมานะครับถ้าได้คำขอจากเราเนี่ยเราก็อยากขอให้แบบว่าเธอมองเราเราจะดูแลก็ดีกับเขานะพาไปทุกอย่างตามใจทุกอย่างให้ดูแลให้ดีกว่านี้อะไรต่างๆตามใจเธอทุกอย่างนั่นแหละ นะอยากให้เธอมีความสุขอย่างเงี้ยครับไม่ใช่ว่า คบไปปุ๊บก็ปล่อยไปไม่ใส่ใจอย่างเงี้ยนะ นี่แหละ นี่คำขอจากผู้ชาย แต่คุณหนึ่งเชื่อว่าสักวันหนึ่งอย่างเช่นว่าคุณหนึ่งเนี่ย ที่ทุกวันนี้เป็นครูบาครูอาจารย์นะครับเป็นครูนะครับก็มีอาชีพที่มั่นคงแต่อาจจะไม่รวยมากมาย พอมีพอกินแต่ดูแล คนที่เรารักได้นะครับ นะก็ต้องสู้ต่อไปครับผู้ชายครับต้องสู้ครับอย่าท้อครับ นะครับแล้วก็สร้างอนาคตตัวเองแล้วก็ให้กับผู้หญิงคนต่อไปที่เราจะ ใช้ชีวิตร่วมกันนะครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะขอบคุณมากที่แนะนำเพลงใหม่ๆให้คุณหนึ่ง reaction นะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องคุณหนึ่งปาแอ่วปาม่วนปากินด้วยกันนะครับแล้วก็ช่องเพจ IG และ TikTok ด้วยนะครับผม ส่วนคลิปหน้าอย่าเป็นเพลงไหนหรือไปเที่ยวไหนอย่าทำอะไรขอติดตามด้วยและกดไลค์ให้ด้วยนะอย่าลืมกดไลค์ด้วยบางคนดูแต่ดูกดไลค์เดียวขอเพลงเดียวไม่เอานะ นะครับขอด้วยเป็นกำลังใจหน่อยนะครับกดไลค์นะครับ โอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ